ก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขออภัยด้วยนะครับ เจ็บคอครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็เลยไม่ค่อยสบายนะครับ EP นี้นะผมจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับว่า ในการนะครับทำสายปลากัดหรือเพาะปลากัด โดยเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับ ผมทำยังไงนะครับ มันหมายความว่านะครับ เทคนิคการเพาะปลากัดนี้ก็คือ ปลานะครับต้องเข้ากันยังไงนะครับ ถึงจะมีปลาคุณภาพนะครับ ที่โอเคสามารถแบ่งขายได้เนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ โดยที่เลือดไม่ชิดนะครับ ผมจะมายกตัวอย่างนะครับ หนึ่งสายพันธุ์นะครับ ก็คืออีสานสีหน้าของผมเนี่ย ผมได้มา ชุดแรกนะครับ เมื่อ 3-4 ปีก่อนนะ เป็นปลา2คู่นะครับ แล้วก็ทำมายาวๆเลยนะครับ โดยที่ปลาไม่เป็น เลือดชิดนะครับ เป็นพิการแบบไม่สามารถแบ่งขายได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือทำมาเรื่อยๆนะครับ ปลาก็สวยทุกรุ่นเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับแทบจะ 90% เลยนะครับ ก็คือเป็นปลาดีนะเพื่อนๆ หลายคนที่ถามผมเข้ามาน้องๆที่เขาอยากเพาะก็ถามเข้ามานะ ผมก็ตอบไปคนนึงนะครับ คนที่สองทักมาก็ตอบเหมือนเดิมมาอีกก็เลยอยากจะมาทำคลิปนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอาจจะบางท่านก็เก็บไว้เป็นความลับเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำสายขึ้นมาเองเนาะก็ไปขอซื้อปลา เข้ามานะครับ เราก็ไม่ได้พัฒนา เป็นสายของตัวเองนะครับ ก็ไม่จำเป็น ต้องเก็บไว้เป็นความลับเนาะแล้วก็ไปเอาปลาเข้ามาทำขายนะครับ ก็เลยจะมาบอก นะเพื่อนเทคนิคนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าเอาเข้ากับพ่อแม่ปลา ก็พอแล้วนะครับ จริงๆนะอย่าเอากลับเข้าไปกับ เข้ากับพ่อหรือแม่นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะพัฒนาสายนะครับ ถ้าเราเน้นแบบสายเดิมมานะครับ ไปได้มาแบบไหนนะครับ ก็ต่อยอดไปสายเดิมนะครับ โดยที่ไม่ได้ต้องการไปผ่าเปลี่ยนถ่ายสายพันธุ์หรือว่าเป็นพัฒนาเป็นสายอื่นนะครับ ก็อย่าเอาเข้าไปกับ เอาเข้ากับพ่อแม่ปลา นะครับ ก็ผมจะยกตัวอย่างเนี่ยก็คืออีสานสีหน้าผมได้มา2คู่นะ ผมจะยกตัวอย่างมา1คู่ก็คือ ได้มาทีแรกก็เพาะปกตินะ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าต้นสายเขาจะเอายังไงมาให้นะครับ แต่ผมดูมันปลามันก็รุ่นเดียวกันนะครับ ผมก็เอาคู่แรกมาเข้ากันเลย นะก็ได้ลูกออกมาปกติ นะครับ รุ่นลูกของเขานะครับก็เราก็คัดไว้ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าทำใหม่ๆทำอยู่ ที่ห้อง บ้านพักที่ทำงานนะครับก็สมัยก่อนประมาณ4 ปีที่แล้วนะครับที่ผมเริ่มเลี้ยงเริ่มกลับมาเลี้ยงนะครับ ก็ เอาเข้ากันเสร็จก็พอโตขึ้นนะครับรอดไม่เยอะนะชุดแรกๆรอดไม่เยอะเพราะว่าไรแดงก็ทำด้วยกากน้ำตาลไม่ได้เปิดใจอะไรนะครับก็ได้ไม่เยอะผมก็เอารุ่นนั้นอีกแหละมาเข้ากันนะครับโดยที่อีกหนึ่งคู่นะก็ทำเหมือนกันนะทำเป็นคู่ขนานกันมาเลยนะครับคู่นี้เข้ากัน ได้ชุดลูกเอาเข้ากันได้ชุดลูกลงมาอย่างนี้นะครับ ก็ต่างคู่ก็ต่างได้ลูกชุด ออกมานะครับ บางครั้งนะครับผมก็เอา ต่างคู่เนี่ยรุ่นลูกเขานะครับมาเข้ากันนะครับอาจจะเป็นตัวผู้นี้อาจจะเป็นตัวเมียนะครับมาเข้ากันนะครับแล้วก็แยกออกไปนะครับ ส่วน พวกเพื่อนมันหรือว่าพวกเพื่อนที่เหลือนะครับก็เอาเข้ากันมาเรื่อยๆนะครับผมจะทำอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ พอหลังๆมาเข้าปีที่2ที่3นะครับอันนี้จะไม่ได้ ไปแยก ขนานออกไปแล้วนะครับก็เอาชุด คอกเดียวกันเนี่ยเข้ากันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ โดยที่ปลานะครับออกมาแต่ละชุดเนี่ยคุณภาพนี่ บอกเลยว่าดีนะครับมันจะมาเสียตรงนี้นะเพื่อนๆเสียตรงเนี้ย ตรงที่เราขุนนะครับปลาส่วนใหญ่ก็คือเอาขุนไว้นานพอเครื่องเขาเริ่มยาวออกมาเรื่อยๆนะครับพื้นที่มันเล็กนะครับข้างล่างมีตะกอนขี้ปลาเยอะเนี่ย เครื่องเขาจะเริ่มงอหงิกเข้า มันมาเสียตรงนี้เยอะนะครับแต่นะครับอีสานสีนาคจะไม่ค่อย เสียนะเพราะว่าครีบเครื่องเขามันไม่ได้ใหญ่นะผมมันไม่ได้เป็นทรงเครื่องนะครับ ส่วนปลากัดอีสานผมก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ปลากัดอีสานผมจะบอกเลยขออนุญาตพูดถึงชื่อช่องแล้วกันก็คือคุณเกษกลเบต้านะเมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนนะครับถ้าใครได้ติดตามตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อช่องเป็นเด็กบ้านนอกนะครับเขาก็ ยังทำช่องอยู่นะครับผมก็ได้ดูบ้างนะครับบางครั้งเพราะว่าเขาเปลี่ยนแนวนะครับไปปลูกต้นไม้พวกนี้นะครับผมได้อีสานมาจากเขานะครับส่งเครื่องก็เพาะมาถึงทุกวันนี้เลยนะครับเกือบจะ3 ปีแล้วนะครับ 3-4 ปีก็รุ่นเดียวกันปลาที่เอาเข้ามาชุดแรกๆนะครับผมก็เพาะมาอย่างนี้แหละ เพาะเข้าคู่กันโตขึ้นมาก็เอาไปเพาะอีกเพาะอีกครับสมมุติเอาง่ายๆเลยนะ ผมเพาะขึ้นมาได้1บ่อนะครับ บ่อนี้ผมจะเลือกพ่อแม่พันธุ์ไว้สักประมาณ2คู่กันไว้นะครับ2คู่ที่เหลือขายแล้วก็อันไหนไม่ผ่านก็แยกออกไปอันไหนเป็นหางข้อก็แยกออกนะครับ ได้2คู่ปุ๊บนะครับ ผมก็เอา2คู่นี้มาเพาะอีก นะครับ ปรากฏว่ามันได้ทั้ง2คู่นะครับพ่อแม่ แยกออกเลยนะครับผมจะเพาะครั้งเดียวนะครับหรือไม่เกิน2ครั้งนะครับพ่อแม่ปลาชุดหนึ่งนะถ้าเราทำมาสักพักนะครับหมายถึงปลาเราเยอะแล้วนะ แต่ถ้าเป็นยุคแรกๆก็ใช้บ่อยอยู่เหมือนกันประมาณ3คอก4คอกนะครับ ทีแรกเราจะใส่ใจเฉพาะเรื่องที่ว่าปลาตัวหนึ่งเพาะได้กี่รุ่นกี่คอกนะครับ พอเราทำมาสักพักปลาเราเริ่มเยอะนะครับเราไม่มีเวลาไปเอาตัวเดิมกลับมานะครับ ผมก็เอาคัดไว้2คู่ไปเพาะพอได้ออกมานะครับเป็น2คอกนะครับเป็น2คอกขึ้นมาแล้วนะครับแต่ละคอกก็จะคัดไว้อีกนะครับอาจจะเป็นคอกละคู่เอาคิดว่านะ สวยที่สุดนะครับในสายตาเรานะครับต้องเอาสวยที่สุดนะครับ ผมก็ทำมาแบบนี้นะครับ เอาสวยที่สุดนะครับที่เหลือก็แบ่ง ตามเกรดกันไปนะครับถ้ายังมีสวยอยู่นะครับก็แบ่งเป็นคัดเกรดนะครับถ้ารองลงมาก็เกรดเลี้ยงเล่นหรือว่าเกรดแถมอะไรพวกนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ปลาแถมเนี่ยก็จะ มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับตามตะเกียบที่มันบิดงอนะผมก็จะแถมไปนะครับ ผมก็จะทำอยู่อย่างนี้แหละมาเรื่อยๆนะคนที่กำลังหาความรู้ในเรื่องเพาะปลานะครับแต่แฟนซีผมไม่ได้ทำนะครับผมไม่ได้ทำแฟนซีนะก็ความรู้จะไม่มีนะเพราะว่าแฟนซีเนี่ยมันเป็นปลาพัฒนาข้ามสายไปแล้วนะครับ ปลากัดป่ายังเป็นสายดั้งเดิมก็มีนะอย่างอีสานสีอีสานทรงเครื่องเนี่ย ก็ยังเป็น ปลากัด ป่าอีสานอยู่นะคำว่าทรงเครื่องนะครับก็หมายถึงแค่เครื่องใหญ่นะครับเครื่องใหญ่เราสามารถทำเองนะครับ เราสามารถไปเอาปลาจากธรรมชาติมาทำก็ได้นะสำหรับเครื่องใหญ่นะเพราะว่าไม่ได้เอาไปผ่ากับ อย่างอื่นนะครับ เราสามารถทำได้แค่ทำ คัดที่มันเครื่องใหญ่ๆมาย้ำอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันใช้เวลานานนะมันก็เป็นอีสานทรงเครื่องนะครับ ก็ มันยังเป็นความเป็นปลากัดป่าดั้งเดิมอยู่นะครับ อย่างอีสานสีหน้าก็ยังมีความเป็นปลากัดป่าดั้งเดิมนี่สูงนะครับเปลี่ยนแค่สีนะครับขนาดตัวนะครับเกล็ดนะครับอะไรก็เป็น สายธรรมชาติอยู่นะแต่ถ้าแฟนซีเนี่ยก็คือเขาเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนยังไงครับเปลี่ยนขนาดที่เขาไม่โดดเขาไม่กระโดดนะครับเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยนะ ส่วนแฟนซีผมไม่ค่อยมีความรู้นะครับก็เลยจะไม่มีความรู้มาแนะนำนะแฟนซีนะครับส่วนปลากัดป่าผมก็จะทำแบบนี้แหละถ้าใครไม่เข้าใจก็ กลับไปดูใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ปลาอีสานสีหน้าชุดนี้ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะที่ได้มาจากปีแรกๆเลยนะน่าจะ4 ปีแล้วนะครับ ก็ยังทำมา แล้วก็ยังที่ยังเพาะอยู่ก็เอาจากคอกที่เราคัดขึ้นมานะครับเลือกไว้ตัวที่โดนใจก็เอากลับไปเพาะ นะครับส่วนพ่อปลาก็แยกออกไว้ถังข้างๆนะครับรออาจจะเพาะอีกหรือว่าถ้าเจอตัวไหนที่มันสวยขึ้นมาอีกก็ ตัวที่เราเพาะไว้ก็แยกออกไว้ดูเล่นพอแก่มาก็ไปลงบ่อนะครับก็ทำอย่างนี้นะครับ คนที่เขาทำปลาขายเนี่ยมันจะมีปลาวนเวียนขึ้นมาให้รับชมอยู่ ตลอดอยู่เรื่อยๆก็เลยไม่ค่อยเสียดายปลานะเพื่อน เพราะว่าเราทำปลาขายครับอย่างชุดนี้โอ้สวยดีนะครับชุดต่อไปนะครับ วนเวียนขึ้นมานะครับได้ดูพัฒนาการมันก็มีตัวสวยขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะครับทุกคอกนะครับมันก็ทั้งสวยและไม่สวยนะ ส่วนอีสานสีนาคอีสานทรงเครื่องเนี่ยก็จะเสียเยอะนะในที่ขุนผมก็เลยไม่ค่อยเอาขุนนะอีสานทรงเครื่องนะครับ ที่เห็นก็จะมีมหาชัยนะมหาชัยกับอีสานสีนาคมหาชัยก็เครื่องไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาก็เป็นแบบ ขนาดเดิมนะครับไม่ได้ทรงเครื่องเหมือนอีสานนะครับอีสานตอนนี้มันก็ใกล้จะหมดแล้วกำลังชุดใหม่2ข้อกำลังจะ ขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวอีกไม่นานแต่ก็น่าจะเป็นปีหน้านะครับที่จะพร้อมแบ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะส่วนใครที่หาความรู้อยู่นะครับวันนี้ไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ได้ทำคอนเทนต์อย่างอื่นนะครับมา นั่งพูดนั่งคุยกันเฉยๆนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำคลิปแบ่งปลานะครับก็เดี๋ยวค่อยเจอกันส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ